ครับสวัสดีครับปะกันทำแล้วนะครับนอนี่อันนี้คือจิ้นนะครับจิ้นงัวจิ้นจิ้นซี่โครงนะครับจิ้นติดติดกับซี่โครง นะครับเนี่ยจะมีเอ็นติดน้อยๆนะครับเขาจะมาแกงอ่อมนะครับ จิ้นแบบนี้ต้องเอามาแกงอ่อมหรือเอามาตุ๋นนะครับถึงจะถึงจะล้ำนะครับเพราะมันมีเอ็นติดน้อยๆเนี่ยเอ็นน้อยๆเนี่ยโอ้โหแกงอ่อมรับรองครับล้ำเนี่ยฮะมาติดตามกันเลยรับรองเหมาะห้อง หั่นนะครับ นะครับสักหนึ่งช้อนชาครับ หากหอมป้อมหรือหากผักชีนะครับสักสามสี่หากนะครับ หอมขาวหรือกระเทียมนะครับสักสามหัวสี่หัวนะครับ จะไข่ครับสักสองต้นนะครับ คาครับอันนี้คาประมาณสักสาวแว่นนะครับหั่นเป็นแว่นแว่นนี่สักสาวแว่นนะครับ อันนี้แกนหอมป้อมหรือเม็ดผักชีนะครับสักสองช้อนเกิงนะครับ บะแควนนะครับสักสองช้อนนะครับ พริกแห้งครับตามชอบเลยครับ นี่จะตำทีเดียวเลยนะครับ สุดท้ายนะครับหอมแดงสักสามหัวนะครับ ตำทีหลังนะครับมันจะแสบตา ห้าซับนะครับสักหนึ่งช้อนพูนพูนนี่นะครับ กะปินะครับเหี่ยสักน้อยสักเกิงช้อนนะครับ ใบโหระพานะครับเด็ดเด็ดนะครับสักหนึ่งถ้วย ใบมะกรูดฉีกนะครับสักหกใบนะครับ หอมเปิมเปอร์หรือผักชีฝรั่งนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่น้ำมันไปน้อยหนึ่งนะครับ อ๋อ เอาน้ำพริกลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ ผัดน้ำพริกหอมแล้ว จิ้นลงไปผัดตัวเลยนะครับ นี่ครับจิ้นเริ่มหดตัวแล้วนะครับ น้ำล้างครกใส่ไป เติมน้ำลงไปนะครับ นี่ท่วมเลยนะครับ ปิดฝาครับเราจะออมไว้ประมาณสักสี่สิบห้านาทีนะครับใช้ไฟหม้อกลางๆนะครับ ครับนี่ก็ได้เวลาแล้วนะครับสี่สิบห้านาทีแล้วนะฮะนี่โอ้ยหอม นี่ครับ ออมมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมพอว่ามัน เปื่อยหรือยังนะครับ อืม เปื่อยแล้วนะครับเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะปรุงรสเลยนะครับ ผงนัวครับตามชอบเลยนะครับ น้ำปลาครับ หนึ่ง สอง ชิมครับ อืมโอเคเลยครับจับพอดี นี่นะครับ ใบมะกรูดฉีกครับใส่ไปเลย จากนั้นก็ใบโหระพานี่ครับ ใส่ไปเลยนะครับใส่แล้ว ปิดเตาเลยครับ นี่ครับทีเด็ดครับพริกขี้หนูครับ ลอยไปนะครับ ใครอยากจะชอบเผ็ดสะใจสะใจกันลอยไปนะครับ นี่ ท้ายท้ายสุดครับที่เราซอยไว้เด็กๆทีนะครับต้นหอมผักชีแล้วก็หอมเปิมเปิ้ลหรือผักชีฝรั่งนะครับใส่ไป โอ้โห หอมขนาดเลยพี่น้องเหย นี่ครับนี่ครับน่ากินขนาดเลยครับโอ้โห นะครับ ขออนุญาตแล้วกันนะครับขออนุญาตวันนี้บรีวิวพอนะครับหิวแล้วครับครับผมสวัสดีฟังใกล้ฟังเบื่อกันเจ้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหูปกระดิ่งเป็นกำลังใจกันตัวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ